หยัง
ฮะ
ฮักจากหยัง
เดี๋ยวเรียกเอา
เอา
ไม่ได้เรียกเอาจัง
อันบัดนี้
ยัง
เดี๋ยวอะไร
ผู้ใดเป็นยังไง
ยังไป ไม่เป็นหยังเนาะครับ
โอ้
โอ้
อยู่หันมีคนบ่นอ
ไป
อยู่ข้างล่างคุณมีคนบ่นอ
มีแต่คนลากับหมาก็ยืนอยู่เทิง
ว้าย
โอ้ย
โอ้เล่นเข้ากันก็ล่ะ
มันอยู่น้ำกันโดนดิ
บางมาจะเห็นเขาด่าอย่าง
สวัสดีค่ะ
ผู้ชายที่สวัสดีค่ะจังเลย
อันเราเป็นทอมจ้ะ
บอสโนครับผู้บริหารวงหมอลำอลังการโชว์ครับ
ถ้าเราสวัสดีเป็นแต่พอย่างไง
อย่าเล่าอย่าเล่า
กูยืดเลยอีหา
ไม่ยังหรอโอ้เราเปิดมาไหม
เปิดไม่เห็นเนี่ยวันนี้ได้นั่งโต
เปิดไม่หัวหน้า
ผ่านเหมือน
บ่เบิดบ่เบิด
ตับอยู่นี่หัวหน้าขออนุญาตเปิดไม่เด้
บ่แม่นว่าเล่าได้มันก็เปิดไม่
อ่ะ
ย่าเอาไม้ให้หนูยังไงทานเลย
ไม่เลยเนี่ยละเอ้ยว่าเป็นเบิร์ด
ผ่านไม่ซื้อ20 บาทได้ปีไม่เหมือน
ครับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
หนูบอกว่าสวัสดีค่ะน้องอายสกุณาพรเสียงวิหค
เราว่าอย่างก่อน
นอก
น้องอาอายน้องอาอายดูกันว่าน้องอาอาย
โอ้มุดได้ยินเรื่องหน้าพ่อจ้า เนาะ
ชื่อใส่ก่อนดิ
นครศรี
ที่สารวัตรศิลป์
มา
เอายุดเอาลูกน้องบอสโดนบอสดากนะบอก
เออหัวหน้าไปกันนาเนี่ยเจ้าหนา หัวหน้ามารับนาเนี่ยเด้อที่ไหน
เอาแต่ยอดมาหาเงินหาคำเรียนลูกน้องแล้วมันยากไม่ได้นานเลย
ว่าบ่แม่นค่ะ
เป็นหยัง
กี่ที่ค่ะ ว่ากล้าไปฉีดเข้ามา
ขนาดเจ้าของที่ยังนาเลยอันนี้ก็ขี่รถบีเอ็มกันนาเลยคิดว่าเนาะ
บอสโนดจะสบายเจ้าของที่นี่ขอ
เป็นไงคะ
เจ้าของโรงพยาบาล400 500 ล้านนาว่ากล้าฉีดเองไม่เทียนกันดู
เพราะแม่นว่ากล้าฉีดได้บ่
เออ
ฉีดอยู่
เป็น
แต่มันบ่ได้ผลหนาแล้วนะ มันดื้อยาแล้ว
ได้เท่านั้น
คนยังไงแล้วก็คนว่าปีมานะ
เออ
คนว่าปีปทุม
คนว่าปี
คนยังมาไหนเงากับกองเงาหนามาเป็นกองเงาเลย
จากลอยแล้วสิได้สดตาเจ้าเด้อ
หนาคือกองเงามาเป็นกองเงาแบบไหนดิ
ของเงาไหน
หนังกองเงามันแหลมมัน
มาเนี่ย
เขาอยาก
จากลอยแล้วสิได้สดตาเจ้าเด้อ
ไม่ได้โอกาส ดาวเรโน
ไปผู้ใดพระเอกเกาหลีว่าจะใส่นี่
โอ้ยไม่หู30,000 40,000ว่า จะมาเห็นอยากอายแขกรับเชิญให้เลย โลโล
ไม่ เนี่ยมันก็ดังเลย
ไม่หลายหลายแต่แค่มันโอ้ย
มันดูดสัญญาณกัน
มันดูดกัน
มันกระดูดกันตัวเนาะไม่ก็ได้
มันไม่แต่จะคนก็ยังมักดูดเนาะ
คณะใดเนี่ยก็
ระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
ระเบียบวัฒนศิลป์
จ้ะ
ดิวกัน
เอา
นะ
ดิวกัน
พญาเอกว่าได้ไรหนีอยู่ผมเลย
บอค่ะว่าไรค่ะ หลายค่ะ
เอื่อยกันมาแต่อีสานนครศรี
อีสานนคร
ครับผม
พอก็เคยมาเทียแรก
ครับ
ค่ะ
กันว่ากับเป็นเทียสุดท้ายพร้อม
เป็นจังไดครับ
ขี่รถเขามาบ้านไหนก่อน
มันแมนว่าล่ะสูทางเขาวัดหมอลำ
นี่ล่ะทางมาเก็บเห็ดนะ
นั่นละก็เลยว่าเจ้าเจ้ากูไปโพดเด้อสนอก
เออเอาผู้สุดท้ายคณะใดนั่น
เอา
ไหนล่ะ
เนี่ยจังสันแล้วมาน้ำกันไหมครับ มาน้ำกัน
มานํกัน
จ้ะ
อันพัฒนาเจ้าของในเด้อสูตรตัวนี้กูเห็นแตะอยูซ่านเรา
เอาสูตรในตำนาน
สูตรในตำนาน
สูตรในตำนานเมื่อนี้จะข้าหัวหน้าเก่ามาเห็น
หันหลังดูหันหลัง
เมื่อ
หันหลัง
โอ้ยจะมาขึ้นล่า
ว้า
ไปกระท่วงอยู่ไม่ยังก่อน
บ่แม่ มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ใจตัว
โอ้ย
เออ เป็นผาคู่ใจ
แมนบ่
แมนครับ
เบิ่งนี้กระดูกจิรุดเลย
แป้ง
ว่ามันจะไปนั่งโอทอง
โอ้
เออ
พี่น้องทั้งบ้านอย่าลืมขอบคุณให้กำลังใจนะครับไลฟ์ที่หนึ่งของหมอลำอลังการโชว์นะครับมือ
ครับ
ครับ
นีมวนซืนหัวแซวครับเดอะมิวสิคลนะครับทรพีห้องไห้ครับบองเวียนนี่ซ้อมแบบย่างดุเดือดเลยนะครับผมนกพงศกรนะไอบอสนุกก็ร่วมแสดงพร้อมพี่น้องครับ
ครับ
ครับ
เขามาเบิ่งกันได้พี่น้องกดลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับที่ปักหมุดไว้
เออ เออ
ครับครับ
กูเล่นอยู่บ่
มีเจ้าบ่
ว่าเลยว่าเหรียญสกอนไม่เป็น
เออเล่นมากก็เล่นคันว่าเล่นกูก็ออกน้ำก็ได้
เออออกได้ไม่ยี่กี่ขั้นเลย
โอ้
เอาบ่เล่นบ่เล่นจังไหนเป็นขาดตลกเลยค่ะ
บอสนี่บอสนี่
เอาก็บอสกับตลกแต่พ่อใหญ่โนดกับเล่นตลก
โอ้
เอาพอเยโนดไปแล้วเรียนตลกเสียแล้วเป็นอย่างวะ
เราลองเพลงมาถือที่อยู่แล้วค่ะ
นี่ครับ หมอลำอลังการโชว์เป็นอีกหนึ่งวงที่อยากฝากพี่น้องนะครับเด้อนะครับสำหรับหมอลำอลังการโชว์
ครับ อ่า
เป็นวงที่จัดตั้งขึ้นมาโดยบอสนุบอสนกแล้วก็ผู้จัดการใหญ่นะครับเฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่จะให้พี่น้องมารับใส่พี่รับใส่น้องราคาเริ่มต้นที่200,000ต้นๆเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แม่นครับ
ความคิดนี่ที่แรกตัวคอยบอกตรงๆเด้อ
จ้า
เหตุวงหมอลำขนาดนี้บอกกันอยู่เกาหลี
เออ
อืม
บอกกันอยู่เกาหลีเพราะว่าพงศกรไปเฮ็ดเวทีลำสิ่งอย่างว่าเวทีคือเสียงอีสานเก่าโบราณตะกี้
ครับ
โอ้เวทีน่ะบ่
แหม เออเวทีนั่นล่ะบัดพ่อเห็นมาแล้วไม่เห็นหมอลำสิ่งวงใหญ่
ค่ะ จ้า
แม่น
บ่มีผู้จ้าง
เอ้ยคอยกับว่าอยู่วงเรายังคือเสียงอีสานมันหายไปไสซะดอก
โอ้ยพุ่นน่ะเวทีบูซ่าเดี๋ยวก็เอาไปไว้วัดพุ่นไหม
เออ
เอาไปไว้วัดตอนนี้
เออ
ขาเหล็ก12ขายังอยู่2ขา
มันไปไสเบิด
หลวงพ่อ